ย้อนอดีตอีกสักครั้งหนึ่งหลังจากที่พบกับนักร้องใหม่ๆแล้วนะฮะย้อนไปเมื่อ ศิลปินท่านนี้ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ แล้วมีความสามารถทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้านการแสดงด้านพิธีกรด้าน เอ่อเป็นหัวหน้าวงดนตรี และเป็นปัจจุบันนี้เหมือนกับเสาเอกของวงการลูกทุ่งเลยนะครับ ถือว่าท่านผู้นี้เริ่มเข้าวงการตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านู่นแหละครับ แน่นอนฮะท่านต้องเป็นเสาเอกแน่เพราะท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันนี้นะฮะแล้วก็หมายถึงว่าเกิดก่อนคำว่าที่จะเป็นลูกทุ่งอีกด้วยซ้ำไปนะครับ ให้ท่านพบกับศิลปินแห่งชาติท่านนี้คือครูพยงค์มุกดาฮะจะมารับใช้ท่านในเพลงชาวดงซึ่งเป็นบทประพันธ์ของครูวิมลจงวิไลพบกับครูพยงค์มุกดาเชิญเลยครับ
กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกสนุกสนานสำราญกันให้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน ลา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  อาชีพป่าดงพงไพรเลี้ยงโคทำไรก็ไถนาเป็นปราณหน้าแล้งเราพากันเผาถ่านและหาฟืนกลับบ้านเป็นทุน เงินทองหามาได้อดออมเอาไว้พออุ่น เจ็บไข้ได้เกื้อหนุนเจือจุนการุณผูกพัน กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกสนุกสนานสำราญกันให้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน เย็นยำตะวันร้อนเราได้พักผ่อนสำราญอุรา ค่ำลงเราพบกันพร้อมหน้าแล้วแวะมาสนุกด้วยกัน ยามงานนั้นเราทำตรากตรำเพียงไหนไม่หวั่น เสร็จงานเราสุขสันต์ร้องบรรเลงเพลงกล่อมไพล กลางดงพงป่าเขาลำเอาไกลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสน ชื่นชมมีเสรี ไรทุกสนุกสนานสำราญกันให้เต็มที่ พวกเราในที่นี้ล้วนจะมีไมตรีต่อกันโอ้ จนยากก็ยังภูมิใจหากินกลางไพรแม้ไม่รุ่งเรือง ไม่ต้องคิดจะเพ้อจะฟุ้งเฟื่องถึงเมืองแดนศิวิไล กลางคืนเราชื่นบานถ้าเรื่องงานเอาไว้วันใหม่ ป่าดงดำรงไว้ทรัพย์ในดินไทยมากมี กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพรไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไรทุกสนุกสนานสำราญกันให้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนและมีไมตรีต่อกัน โอโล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 เตาตะลังตง